สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ปุ๊ บูมเมอแรงฝีมือคนไทยนะครับ และหนังสติ๊กทำมือนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงหนังสติ๊กนะครับ เห็นรูปร่างประหลาดประหลาดแบบนี้นะครับ แต่แม่นนะครับ ใครๆก็แม่นได้ไม่ใช่ว่าเฉพาะพี่ปุ๊นะ เพราะว่า หลักการในการทำหนังสติ๊กเดี๋ยวเรามาพูดถึงหลักการดีกว่าวันนี้นะครับ การทำหนังสติ๊กนะครับ มันจะเป็นหนังสติ๊กทรงโบราณจากไม้นะ แต่การยิงจะเน้น หลักการสมัยใหม่ หรือว่าหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับในการเล่น พี่ปุ๊เลยยิงง่ายยิงแม่นนะครับ ใช้การฝึกไม่นาน แต่ที่สำคัญนะครับ หัวใจหลักของง่ามนะครับ จะอยู่ที่หัวนะครับ หัวด้านบนนะครับ จะเท่ากันนะครับ จากไม้บรรทัดวัดนะ ปุ๊บนี่เลย เป็นเส้นตรงนะครับ ทั้งสองหัวเลยนะครับ เพื่อที่ง่ายต่อการเล็งเวลาใส่ยางเนี่ยนะครับ เราจะดึงยางขึ้นมา แล้วเราก็จะเล็งโดยการใช้ตาด้านซ้ายถ้าถือมือขวานะ ยางจะทับกัน2เส้นนะครับ เป็นแนวเดียวกัน ให้เล็งแนวยางเส้นบนทับเส้นล่างไม่ให้แตกแถวนะครับ หัวที่เท่ากันจะส่งผลความแม่นให้แม่นขึ้นนะครับเนี่ยตัวนี้วิธีการเลือกหนังสติ๊กนะ รูปลักษณ์แล้วแต่เราชอบอย่างเงี้ยมันก็ออกธรรมชาติดี เปลือกไม้ที่เก็บไว้นะครับ ก็กันลื่นนะมีประโยชน์นะครับ จับได้ทั้งสองมือเลย เป็นหัวมัดนะครับ แต่ก็ควั่นไว้แล้วว่าสำหรับการมัดยางนะครับ หรือจะใส่ยางกลมก็ได้นะยางกลมก็มัดแบบโบราณ แบบไทยโบราณแต่ยางสมัยใหม่จะพัด ง่ามด้านบน นะครับพาดหัวง่ามแบบนี้เพื่อง่ายต่อการเล็งนะครับนี่ตัวนี้ก็เพิ่งคลอดนะครับยังไงเดี๋ยวพี่ปุ๊จะรีวิวความแม่นให้ดูนะครับ และหลักการในการเล่นง่ายๆ มือใหม่ก็แม่นได้นะครับโอเค ฝากติดตามการทดสอบและรีวิวง่ามนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ